แล้วก็ใหญ่มันใหญ่ขึ้นมาเลยน่ะ
ใหญ่ไปเฮิงแหละ
ไม่ใช่บ่ มันคือหู้ไก่น้อยตัวนี้มันแย่งกินน้ำเป็ด เพิ่นดูดกิน
มันอยู่น้ำกันแต่ตอนนั้นหน่อย
เพราะจึงถือกัน มันต้อง ใส่ห้ำจักน้อยนางเอ้ย มื้อหน้าตักลำมาจักน้อยไปใส่ผสมกันกับลำ
ไก่ตัวนี้มันกินเพีย
ลำจักน้อยแล้วก็เข้าปลายนะมันจะกินนะ น้องใบเตยเกลือเป็ดแล้วก็ไก่ เป็นคู่กัดกันไก่กับเป็ดตัวนี้ตั้งแต่น้อยๆแต่มันเบาะมาแต่ไข่บ่นาง แต่มันอยู่ในไข่เบาะมันน้อยๆนะ
หมูมันน่ะตายเบิด
เอาแหละมันเป็นยังตาย
มันหน่อยโพด
เอาเลย
เหลือตัวนี้ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวนี่ มันเป็นยังตาย
เลี้ยงไปเลี้ยงมากันใหญ่
เอาเลย มันเป็นยังมันคือตายตัวนั้นน่ะตัวอื่นน่ะ
จักเด้
เหลือเป็ดกำพร้าตัวเดียวมันเลยเชื่องเนาะเลี้ยงไว้ไม่รู้
ตัวผู้เด่น
ตัวผู้บ่
ยายว่าตัวผู้
เลี้ยงไว้เอาเป็นพ่อพันธุ์ ระวังหมาบ้านเนี่ย ถ้าหมาที่บ้านตัวใดนะแค้นเพิ่นแค้นเพิ่นแค้นเพิ่นแค้นเข้าไประวังหมาดุเวลาหมาเขาเจ้ามาเนี่ยจำหนาหน่อยหมาน่ะ เวลามาทำลายสัตว์เลี้ยงมันตามถึงบ้านเลย จะได้เอาค่าเสียหาย อันนี้บ้านสวนอันนี้บ้านอยู่สวนอยู่ลุ่ม อยู่ริมตะฝั่งโค้งนะพี่น้องผม
อยู่เทิงโคตรหอยเลย
อันนี้มุ่งพ่อใหญ่นี่ยายต้อง ถ้ามันเดะ
ยายเล่าว่าสิลงมามื้ออื่น
ฮะ
ยายเล่าว่าสิลงมามื้ออื่น
เอาเลยขี่ยังลงมาบ้านเนี่ย
รถเฉลง
คันลงมาก็มันอยู่ลุ่มพี่แล้วบ้านเนี่ย
ยายว่าอยู่เทิงมันหอย
ฮ้อนนั่นแหละมันฮ้อนมืดลงมา มันฮ้อนต้องเปิดพัดลมตลอดนะ มันต้อง นั่นเอาอันนั้นก็ หาไฟมาต่ออีกไฟมาหุง แล้วก็เอาอัน ไอ้ทูดไล่ยุงมา จุดไล่ยุงยุงมันเยอะ ตกคำมันจะน้อยยุงหลาย
กินแล้ว
ฮะไผเอิ้นไผฮะ เสียงไผแล้วเอิ้นไผ
ฮะ
เสียงไผเอิ้นไผ ต้นบักม่วงต้นนี้ธรรมดาบากออกซะมันใกล้ต้นเฮือนโพด นี่
ยายพ่อใหญ่แล้วบ่อยบัก
เอ้ยเราจะเพลงไปอย่างนี้นี่งานนี่ให้มันเห็นมันนี่ นี่เวลาน่ะเวลาฝนลงมามันปึ๊บเลย
ใจเทไปเลย
มีแต่ห่มไม้ห่มตอกห่มมะขามก็ได้พี่น้องเอ้ยหลายปีแล้วหลาย มันเป็นเส้นคนหนึ่งหรือบ่อันนั้น เจ้าของสวนเดิมน่ะสงสัยจะแม่นพ่อใหญ่หยัง พอดินแปลงนี่เป็นดินแปลงก็ซื้อเอา ต่อจากดินมูลปู่ได้น่ะดินมูลปู่จะฮอดเขตได้ปะ ฮอดเขตกอไผ่ฮะ ฮอดเขตกอไผ่ เฮ้ยมีตู้ตัวนี้ย่างถือขึ้นมานำนี่ พอได้พัน หินเพชรอยู่ใส่แล้ววะคนเอาเนี่ย
ตัวยังหน่อยเป็นสีเหลืองใหญ่มากเลย งงเลย
เสียงรถไฟดัง เสียงรถไฟวะ
พระเจ้า ง่วงไหม
มักเสียบเสียบเน่า ใช้หินพ้นผ้าเพื่อไงไปใช่ปะ ต้นมะนาวอะไร
อยากจับมันดิ
มะนาวยังอันนี้มะนาวน้อย แม่มันอิ่มมันหอยจับบาดเนี่ย <laughs> ตอนแรกมันก็เชื่องอยู่แต่มันอยากแต่พอมันหิวมัน พอมันกินอิ่มมันก็บ่ให้จับซ้ำ <laughs> พอมันอิ่มมันบ่ให้น้องใบเตยจับ ถ้าลงมาอยู่ข้างล่างก็มันก็ต้องเปิดออก ให้มันโล่งๆ <coughs> มันจะได้ไม่มืดตึ๊บตื้อ บ้านสวนก็ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ล่ะ มันต้อง ตัวใดพอฮ้อนออกก็ฮ้อน มันหก ยุงหลาย ถ้าทำบ่ตัดออกมันก็จะหกอยู่นี่แล้ว โอ้ยอันนี้เป็นครัวพี่น้องครัวเรือน ของทำกับข้าว นี่ก็เป็นหน้าบ้าน
จับได้
ถ้าได้เลย พอแล้วมันอิ่มแล้วปล่อยมันเดี๋ยวมันขี้ใส่ มันขี้ใส่เด้อ เดี๋ยวมันขี้ปลอดใส่ <laughs> เอา ไปแล้วเอา มันอิ่มแล้วมันก็บ่นั่นแหล้วเนาะ
ไก่น้อยไก่น้อยบ่
ไปใส่เกิบเตรียมถือเอาเดี๋ยวพอเบิ่ง อันนี้ก่อนเบิ่งโหลดคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย โหลดคลิป เสียงอะไรกัน
เกิดอยู่ไหน
นกยังอ่ะน่ะนกคุมใหญ่บ่น่ะ
ฮะ
ฮะ
อิหยัง
ตัวนั้นนกคุมใหญ่บ่นั่นน่ะ
บ่แม่นนกไก่
เอ้าไก่ตอกเอานึกว่านกขุม มันก็หิวกันมาวนกินแล้วนะ ยังไม่ถึงเวลาให้อาหารเลยพอตอนเย็นพอนะ พอนะ
ไก่นี่บ่อิ่ม
อันนี้คือบ้านอยู่สวนเนาะท่านผู้ชมบ้านอยู่สวนมีแต่สวนมีแต่ต้นไม้อ้อมๆนะ มีทั้งมะนาวมีทั้งต้นยงต้นยาง มีทุกอย่างที่คุณพ่อปลูกไว้ให้ลูกๆหลานๆต้นหยังเพิ่นก็หวงไว้เนาะบ่ให้โค่นบ่ให้ฮ้อนบ่ให้ตัด อันนี้ต้นมะม่วงต้นนี้อายุเพิ่นบ่แม่นเฮิงเติบแล้ว แต่ปุแต่ปู้เพิ่นแหล้ว แต่สมัยคนเก่า โอเคเดี๋ยวพอสิลาคลิป บ่เด้งซ้ำอาจารย์คนไว้ ได้บ่เออจับทางตั้งเนี่ยเพราะว่าตั้งทางโน้น นี่เดี๋ยวสิจับนกขุมเนาะ จับก็ได้ คือนกขุมไก่ตอก เอ้าเอ้า
เอา
บรรยากาศดีดีทุกคนน่ะเดี๋ยวลงไปเห็นแม่น้ำโขงเห็นบ่ฮะเห็นบ่ เห็นบ่แม่น้ำโขงฮะ
อืม
ลมมันมาตามแม่น้ำเพราะว่าช่วงนี้ เดือนเก้าหรือว่าเดือนสิงหาเนี่ย
เอา
น้ำโขงมันจะขึ้นสูงน้ำนอง อาจจะฝนตกทางเหนือหรือบอกว่าเจ้าปล่อยน้ำเขื่อน แล้วเห็นน้ำมันหลายเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง น้ำคลองก่อนค่อยลาคลิปเบิ่งเพราะว่ายังโหลดวิดีโอแต่แป๊บหนึ่ง
ไก่ใช่ไหม
ฮะไก่ยังตัวนี้นะนี่ไก่ขาวนี่
ไก่ขาว
แล้ว ฮ่านั่นแหละ เออไก่ขนไก่งาม
ไอไปตรงว่าไก่ดำ
ไก่ดำไก่กระดูกดำนะ
อืมเขาเอิ้นว่าไก่ขาว
เอา ฮะมาท่านผู้ชมมาเบิ่ง
น้ำโค
แม่น้ำคลองหรือว่าแม่น้ำโขง อ๋อแถวนี้ต้องตักไปใส่ผักเลย เป็นฝุ่นอย่างดีเลยมองปลูก บัว
หน่อไม้
ไหนหน่อไม้ โอ้หน่อไม้ไผ่บ้านท่านผู้ชมหน่อบักใหญ่หนึ่ง
หลาย
หน่อไม้ไผ่เนี่ย หน่อไม้ไผ่บ้านมันหน่อใหญ่เด้อ โอ้นะ โอ้ริมแม่น้ำโขง อ๋อมีทั้งสะดอกสลามพี่น้องเอ้ย โอ้ไหลเสียวขนาดเลยเพิ่นขึ้นมา หาเอากระสอบเอาถุงยังก็ได้ฮะนั่ง
อ่า
พายเรือไปหาเก็บกระป๋อง ไปขายได้เฉยได้น่ะ
เออ
ฮะหลายแท้เห็นไหมฮะ นี่
อืม
เขาซื้อกิโลเท่าไรกระป๋อง
จัก
กระตุกนอกกระ
ถ้าบ่เคยขาย
ตุกนอกกระตุกน้ำพ่อเคยขายอยู่เมืองไทยโลละ6-7 บาทถูกมั้ง โอ้พี่น้องพูดว่าโตแม่น้ำโขงพี่น้องพุ่นน่ะ ทางพุ่นน่ะจะเป็นเกาะ กลางแม่น้ำโขงพี่น้อง เกาะดอนทำเงินจะมีหมู่บ้านหนึ่งอีกชุมชนหนึ่งอยู่นั่น เพิ่น นิ่งสายไฟไปเนาะมีไฟข้างใน
ลงไปเบิ่งที่หลุมปะ
อยู่ระหว่างกลางเกาะนี่แหละจะเป็นหมู่บ้าน
อีกลงไปเบิ่งที่หลุมน้ำมันขักแล้ว
เล็กๆเนาะเป็นชุมชนเล็กๆเป็นหมู่บ้านหนึ่ง
อยู่นี่บ่เห็นขัก
มีไฟฟ้ามี ระบบ อุปโภคบริโภคน้ำ ชลประทานชลประทานว่าน้ำชลประทานเนาะ เครื่องสูบน้ำไปทำการเกษตร โอเค
พอแล้วยังบ่อยาก
มาถ่ายคลิปก่อน น้ำโขงไหลเชี่ยวขนาดพี่น้องเอ้ยนานี่นาน้ำนอง
เนาะ
โอเคก็เด้อทุกคนเนาะเดี๋ยวโอเคก่อนเด้อ เบิ่งบรรยากาศพอประมาณสักนี้
พาเขาไป
พอลงคลิปก่อนฮะ
พาเขาไปเบิ่งมาได้
ลงไปเบิ่งหยังอันน่ะ
แม่มองหัน
น่ะกระตุกยังลายกระดอกเดี๋ยวมื้อนานจึงลง มันลงยาก
ลงก็ไผ่ตอนนี้
นี่มีห้องกระตุกใหญ่เห็นบ่ฮะ เอาละทุกท่านเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
อ๋อ
โอเคบ๊ายบายเอาลาท่านผู้ชมเด้อเด็กๆเออน้องใบเตย
บาย
น้องตาโน่ทรงผมอันโดนันโดโอ้เอา กันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนขอบอกขอบใจสำหรับผู้เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะพบกันใหม่คลิปหน้า สุดท้ายท้ายจุดขอกล่าวชัมบาชัมบาดี จบด้วยวิวน้ำโขงสวยๆ